สวัสดีครับ วันนี้ จะมาพบกันอีกเช่นเคยแต่เปลี่ยนสถานการณ์ วันนี้ก็เพิ่งกลับมา จากต่างจังหวัดแล้วตื่นครับ ก็เลยหิวอยากกิน แกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง หรือว่าผัดเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ดองนี่ครับมีพริกแกงมีไก่ มีหน่อไม้ดอง มีกะเพรานิดหน่อย กับแก๊สปิกนิก นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาลงฝีมือกันเลย ผัดพริกแกงให้หอมครับผม บีบน้ำปลาใส่ แล้วไก่ใส่ลงไปครับ คั่วจนหอมแล้วก็ใส่น้ำครับ รอให้ไก่จนเปื่อยนะครับผม แล้วใส่หน่อไม้ดองง่ายๆ พอ น้ำลดไก่เปื่อยแล้วนะครับใส่หน่อไม้ดองครับ ปรุงด้วย ชูรส ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็รสดีครับ พอครับสองอย่างนี้พอแล้วก็น้ำปลาอีกอย่างหนึ่ง น้ำปลาใส่ไปแล้ว นี่ก็รอคนๆรอให้หน่อไม้สุกครับ นี่ครับหน่อไม้สุกแล้วนะครับผม เพราะว่าเราได้ต้มไว้แล้วครับหน่อไม้ใส่พริกไปครับผมแต่งสีสัน เดือดแล้วนะครับ ใส่กะเพราครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับผม แกงไก่หรือว่าผัดเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ดอง <coughs> ไม่ต้องปรุงเยอะครับ ปรุงน้ำปลาชูรส รสดีพอครับ แซ่บแล้วครับผม เอาไปลองทำกินได้นะครับผม สูตรบ้านๆครับผม ไม่ต้องใส่อะไรเยอะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วครับผม แกงไก่หน่อไม้ดอง หรือว่าผัดเผ็ดไก่หน่อไม้ดอง นี่ครับ น่ากินไหมครับเพื่อนๆ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่องขาเลาะ Channel วันนี้มาถ่ายอีก <coughs> อิริยาบถหนึ่งครับผม ยังไม่ได้ออกรถครับผม มาทำกับข้าวถ่ายให้ดูกันครับผม สวัสดีครับ